Yeah.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ฝนมาบ้านพี่เพนจ้ะมากินทุเรียนบ้านพี่สาวเพราะว่าจังสิได้กินแซ่บไปซื้อผู้เดียวบ่ได้กินแซ่บเลยจ้ะ <laughs> ด่าเศร้านิดหน่อย วันนี้อ่ะพี่จัดการมาน้องแง่ให้ก็ได้
โอเคจัดการเลยเอาลูก
หนูว่า ลูกนี้สวยสุด
เอาเร็ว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 
ลูกนี้สวยสุดเราต้องกินก่อน
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่น้องคิดว่า
คิดว่าใช่ไหม
ขออนุญาตนะจ๊ะขออนุญาตแกะกันไอพี่แกะหน่วยงามน้องแกะหน่วยบ่งาม
อุ้ยน้องฝนเพิ่นลืมแกะตรงนี้เฮา
แม่นปะตายแล้วน้องแกะหน่วยบ่งามกันนะสันอันนี้มันเป็นไฟแล้วจะไฟยังแมลง
จ้ะ ยามมื้อแลงติ
ยังแมลง ยังแมลง
น้องฝนได้ไหม
ที่ข้างนอกมันสีแจ่มก็ข้างในน้อยหนึ่ง
ว้าว
ข้างในกล่องมันแบบไฟจะไฟสีขาวแฮง
อุ้ยน้องฝนน้องฝนดูดู
อันนี้เหลืองมากเลยใช่ไหม
เหลืองมากเลยดูดูดู
น้องก็ตื่นเต้นน้ำเลยนะ
เออ <laughs> มีการเอื้อ
เบ่งซอยอะเบ่งซอย
ดึงสร้อยอีกอ่ะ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 
ให้เบิ่งคักๆเลยจ้ะ
เอากินเลยเรา
ตาเป้ามันเหลืองเหลืองอลามจ้ะอันนี้ไฟมันส่อง
ใช่ ไฟมันส่องมันก็เลย
สังเกตจากหน้าฝนหน้าฝนก็ขาวเหมือนกัน
ใช่
เยื่อ
จะปิดไหมล่ะ ปิดไฟไหม
ปิดไฟเห็นอะไรอะคะ
โอ้ย มันคือเหลืองงามแท้เหลืองอลามแท้เนี่ย
แต่ ว่าเมื่อนี้มีแขกนะแต่เมื่อนี้มี
ว้ายเนี่ย
FC มาจา
ปิดไหมปิดไฟสักอันไหม
กอเมริกาฮะ
ปิดไฟลองเบิงสักอันบอ
หนูย่านมืดมืดไหม
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลองไหม
ลองดูนะ
อยากให้โมเห็นสีน้ำจ้ะ
โอเคแล้วเนาะ
เห็นปะเออยังสีเนาะจ้ะเอาเสื้อเนาะ
เนาะเนาะ เมื่อกี้เนี่ยมันโผดโพโผดเนี่ย
มันแจมโพดจ้ะ
เออ
อุ้ยพากันโซกินเถอะค่ะ
กินเถอะเอินบอ
กินจ้ะเชิญแขกด้วย
เอินฝรั่งนะ
มิส
เดฟ want to try
yeah อัน
มือนี้มีแขกฝรั่งค่ะมา
FC
FC ผู้ติดตามจากอเมริกาค่ะ
มันมาจากอเมริกา Try that
อืม
<laughs> อ่ะ sit there
No, no, oh.
yeah
Sit there one minute
นิดหน่อย
yeah นิดนิดหน่อยอะท่านนะว่าไทยเป็นแต่ว่าไทยเป็นอันนี้หนุ่มโสดเด้อจ้ะเพิ่นโสด
อืม หวาน อืมเพิ่นอยากมาเกษียณอยู่บ้านเฮาค่ะ เป็นไดพ่อใหญ่
ครั้งแรกในชีวิต first time for you
Mm.
First time, yeah? You like or no?
All right.
What you think?
Yeah, you like, yeah?
Mm-hmm.
You like smell?
I can't smell anything.
No, you can't smell.
พอถ้าเข้าปากเราทุกคนถ้ากินทุเรียนแล้วมันสิบ่ได้กิน
<laughs> อืม
Yeah.
It's good.
If people some you take the meat ทุเรียน
Good.
in the mouth, you cannot smell that
อืม
Mm.
because smell in your mouth.
อืม
Mm.
Yeah.
I didn't smell it when you opened it.
Some more.
That's okay.
Yeah.
Just not too much.
Yeah, okay, just like that, yeah.
Not กิ
Okay.
นบ่ได้หลายจากว่าเพิ่น
อืม แล้วเพิ่งดื่มมาค่ะดื่มน้ำชาชามา
เออแล้ว
You just drink น้ำชาชา yeah, you can't drink too much durian.
Okay.
<laughs> อืม
I'll let you get back to it.
อืม โอเค
Thank you Mister.
Thank you.
อื
Very good.
ม
Very good นะสัน
อื
ค่ะ เขา
อร่อยมากเราก็กินต่ออ้าว
ก็กินต่อเราก็กินต่อเลย
กินต่อเลยบอ
จ้า
กินต่อเลยบอสาวเจ้ย
กินต่อเลยจ้า โอ้เจ๊ได้ดอกบัว
โอ้ยเบิ่งในราคาเนี่ย
Like I said, I mixed chemistry for years,
อันนี้จังว่า ทุเรียนน่าจะหวาน มัน
and part of that stuff is very,
โอ้จริงๆมันเหลืองมากนะคะเนี่ยแต่ว่ามัน
very bad.
Yeah.
ไฟมันเห็นให้ขาว
แต่อัน นี้กลับมาค่ำแล้ว
I mean, I
อันนี้
จ้ะ
got to the point they wouldn't allow me to mix chemistry anymore because
เอาไว้ ยั่วๆนะคะ เนี่ยเอาไว้อวด เด้อนี่
มาค่ำแล้วจ้ะสิ
my contact dermatitis.
6 โมงแล้ว อีก 9 นาที
The part C of the skin,
6 โมงมันก็เลยบ่มีแสง
ไปปรับเอา
ปรับเอา
part C of the chemical that makes
ผู้ใดมีที่
bad, and
โทรศัพท์กับปรับแสงเอาเด้อจ้าเด้อ
for the safety
เอาเพิ่นปรับทั้งพุ่นแล้วจ้ะ
ไปปรับเอาเด้อจ้า
look like I got sunburned just from the smell.
Yeah.
หวานจ้ะหวาน
หวานใช้ได้
หวานก็คนซื้อเยอะ แต่ตอนนี้มันยังบ่แม่น
Sunset
season ของทุเรียนเนาะทุเรียน
contact.
ใช่ใช่
กำลังมาซื่อๆจ้ะ
จ้า
แต่ยังบ่ถึง season เพิ่นเดี๋ยว season เพิ่นได้กินแซ่บกว่านี้จ้ะ
แมนอยู่ของพี่เพ้นซื้อมาเนี่ย ถือว่าโชคดีก็ของน้องฝนอยู่น้องฝน
This
แต่ว่ามันก็อร่อยอยู่แต่ว่ามันก็ของพี่เพนตอนพี่
combination
มันก็มาเป็นล็อตๆเนาะ
เพนซื้อนะโอ้ มันก็แล้วแต่โชคชะตาวาสนา
cream
ว่าฉะนั้นน้องบ่ได้กินของแซ่บเลยอันนี้ก็แซ่บจ้ะแต่ว่า ไม่บ่แซ่บซ้ำที่พี่เพนซื้อมา
ใช่น้องฝนกินนี่เลยเนี่ยกินเลย
น้องอยากแกะนะว่าก็ได้
น้องฝน
อุ้ยตายหัวทิ่มหัวตำ
พี่น้องจะเลี้ยงวาสันจะมือเนี่ย เลี้ยงบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ผลไม้จ้ะมาเนี่ย
เบิ่งน้ำเนี่ยจ้ะเนี่ยเห็นปะ
มาเด้อจ้าฝนเอิญไปยังบ่ได้เอิญไผ
บุฟเขาเรียกบุฟเฟ่บุฟเฟ่อะผลไม้เนาะวันนี้เนาะ
บุฟเฟ่ผลไม้
บุฟเฟ่ ตื่นเต้นกับทุเรียนหลายจน เว้าผิดเว้าถูก เป็นไงเจ้ย
แซ่บหลาย
แจ๊บบอก
ฉายาใหม่มาแล้วจ้ะชื่อเจย
น้องไปตัวติดตัวแดน โอ้ยมื้อนี้อยากให้เบิ่งชุดกระโปรงเพิ่นเด้มื้อนี้ มื้อปานอีหยังก็ princess เลยมื้อนี้เนี่ย ชุดกระโปรงเพิ่นงามหลายค่ะมื้อนี้สาวเจ้ย สาวเจ้ยไปเที่ยวมื้อนี้
กระโปรงบ่ได้เข้ากันหน้า
บอกว่าให้ลงให้เบิ่งแหน่คันดอกจ้าบ่ลงให้หมู่เบิ่ง
จับจ้ะ อร่อยมากเลย หวานจ้ะ
อะไรหวานกว่ากัน
อันนี้ก็หวาน
Well,
อันนี้ก็หวาน
อันก็หวาน
clips here, that this was
อันที่ หนูซื้อ
it stayed in there.
ได้ครึ่งอันเนี้ยครึ่งเดียว
Squeezing, squeezing. It just come off easy.
อร่อยมาก
And I
อันนี้เจ้าได้เพ้นไปซื้อนะจ้าเพิ่นแบบ
here.
เพิ่นเลือกให้อย่างดีแล้วจ้ะ
Yeah,
อันใดบ่งามเพิ่นก็
ใจดีพ่อค้าใจดีน่ารัก
อันนี้ อันใดบ่งามเพิ่นก็บ่ให้เอา อันนี้เลือกขึ้นมาคือแบบ
No,
มันดีสุดแล้วนะจ๊ะ
ที่สุดแล้วเนาะหาไม่ได้อีกแล้ว
มัน เพราะว่ามัน เหมือนเพิ่นก็รับมาอีกเทื่อนึงนะจ๊ะมันก็เป็นล็อต
this way. Oh, you mean turn around the other way? Yeah,
Yeah.
yeah.
อันนี้เพิ่นบ่ได้คุมเฮาเอาเนาะจ๊ะ
Either that side or that side.
เปิดในเบื้องพี่อันนี้ น่ะพี่จะ
It just makes total
เอาไหมเอาไหม
sense.
Yeah, it should be
น่ารักมากพ่อค้า
right there.
ค่ะกรอบนอก
พ่อค้าวัยรุ่นน่ารัก
Yeah.
อันนี้คืออันอย่างจะกรอบนอกนุ่มในบ่หรือว่าออกจะนุ่มๆหน่อยเนาะ
มากเลย อืมใช่ใช่
Yeah, that's the only way I can do it, I
เดวิด
think.
อันเดฟแล้วกินมังคุดเบิงไปหนองฝน
จ้ะ
That still looks a lot closer to what you were looking for than
you try เดฟ
Yeah.
มิสเตอร์ เพิ่นสื่อเกาะเดฟป่ะจ้ะ
เดฟจ้า
It does.
มิสเตอร์เดฟ
Yeah.
เอาบ่ได้ยินเฮาดอก
Most of the
สงสัยคุยกันหมดอ่ะ
คุยกันอยู่
Innets
กินนี่ต่อกันอย่าบัดนี้เนี่ย
is got to be
อื
late second level.
ม อืม
Right.
อร่อยมากเลย
It's got the Vietnam A-frames, yeah.
Yeah. I'm sure they used a lot of stuff that was left over from the Second World War Vietnam.
กิน ไปมั่วเลยทีนี้ ทั้ง มังคุดทุเรียน
Yes, they did.
เงาะ
Yeah, go right.
กินให้หมดทุก อย่างเลย
So that was probably,
จับจ้ะ
early Vietnam.
Yeah,
แซบ
yeah.
แซบอะไรขนาดนี้
Absolutely right there, mate.
พากันไปเที่ยวหนองคายมากค่ะมื้อนี้
This actual cover is a 1965.
ฝนสิ โซ ทุเรียนไรเม็ดอีกแล้ว
I put it in there, I've got lots of
<laughs>
เม็ด
even
เดี๋ยวไป เห็นมันไฟแจ้งเพิ่น
I mean, the people in there checking out first.
หวานมากเลย
หวานมาจ้ะ
Yeah.
เงาะหวานเนาะ
อิจฉาเมืองคนอยู่เมืองจันทร์เด้
I don't know exactly when, but it may have been the 50s.
เนาะ เนาะอิจฉาคนเมืองจันทบุรี
Well, I think like 64, I think it
แม่นจ้ะ
เมืองผลไม้
maybe
Mm,
because they had like the observers and but
ปีใดรู้ฝนไป
that 62, 63.
yeah, and Johnson came in after
ไปสิกินบุฟเฟ่ต์แต่บ่ได้กินบุฟเฟ่ต์แต่ไปซื้อในสวนกินคือเรา
Oh yeah, that's it.
อืม
Kennedy
63,
63
to 64.
and
คิวเต็ม
โอ้ย
Yeah.
so, and
อร่อย
บ่ได้จองล่วงหน้า
probably first
อร่อยทุกอย่าง
มาจ้ะ
Kennedy 47.
เลยวันนี้
Yeah,
จับ
that's right.
ผู้ใดมักผลไม้อะโอ้
Happy day.
So I would have been about 4 when they started invading.
เหมือน 5 โล
Yeah, and I was just
ถ้าทั้งหมดเท่าไหร่กิโลน้องฝน
5 โลจ้ะ
โอ้หาโล
yeah, 64.
อืม
อันนี้เขาจังเอิ้นทุเรียนเนาะจ้ะเนาะแบบเปลือกบ่ได้ หนาเนาะ
People from the South
อ่ะเดี๋ยวพี่เป็นแกะก่อน
loved the Confederate flag.
Ah, yes, Rebel. Rebels.
อู้
อันที่ฝนซื้อนะ
Yeah,
มันเปลือกหนาจ้ะเปลือกหนา
they
มาก
อืม
nothing like that.
Well,
ว้าย
I
สวยน้องฝนเนี่ย
slavery, I like that.
ภูงามแฮง
Yeah, but
อืม อืม
if you think about it, they took an
เนี่ย
ภูงามปลาล่ำเปลียง
army
เอาอ้างก่อนเอาอ้างก่อน <laughs> ติดน้ำน้องฝนละดิบัดที่เนี่ย
and they were all traitors. They took up arms against their own country.
เจ้าแห่งถามอยู่จังหวัดไหนคะทำไมพูด ลาวปนอีสาน
พูดไปตัวที่ตัวแดน
พูดไปทั่วทิศทั่วแดน
Great.
พูดบุรีรัมย์
ลาว ลาวตัวที่ตัวแดน
ลาวบอกกระเทิน
Well, that Rebel looks good. Rebel
มันบอกกระเทินมันไป ทั่วเลย
If I
Like a rebel.
ลาวกระเทินไทยกระเทินเนาะ
Yeah, that's crazy, I tell you.
เอาไว้อ้างก่อนเด้อ
เอาไปอ้าง
Is there anything I do with this web?
โอ้ยงามหลายงามอยู่
ดมกินบ้างจ้ะ จังหน่อย
อืม
เพิ่นก็จะเตะฝน ฝนรับประกันได้เลยว่าผู้ใดกินทุเรียนยามแมลงแล้วบ่อ้วนให้เตะ อย่ามาเตะดิแล้วจะเว้าเล่นซื่อๆ
นี่น้องฝนเนี่ยกินแล้วบ่อ้วนน่ะ
บ่เชื่อ
อืม
Did you like that?
Mister,
อันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่แบบ ไม่ชอบ
you don't want that?
Hey!
อะไรเรื่อง you want or bit
Yeah, okay. I had a bit of beer, but
จัดนอนมาดเยอะโอ เค
A little bit เบียร์
oh, okay.
เอาเดน
<laughs> That's all right. <laughs>
กินบ่ได้
กินเบียร์ค่ะก็เลยบ่ กล้าให้กินหลาย
Well, it's warm as well.
ไอซิมไม่ซื้อจ้ะ
Oh, it's cold.
เค็มนิดๆหน่อยๆมันเหมาะสำหรับคนที่แบบ
ย่านแล้วซอก
กรอบนอกนุ่มในนิดๆเนาะไม่
แม่นจ้ะ
And
บ่ถึงกับว่านุ่มมากอะเนาะมันต้องเหมาะสำหรับคนแบบเนี้ย
นั่น อันนี้ก็นุ่มแล้วจ้ะแต่มัน
อืม
บ่เละ
ใช่อ๋อพี่เพนต้องมาแบบนุ่มกว่านี้อีกนิดนึงอืม
มันบ่อ้าวอันนี้ของหนูเลยจ้ะเนี่ยอันนี้หนูมักแล้ว
อืมบ่ อืมถูกใจน้องฝนเลยน้องฝนกินหมดเลยนะ
มากไปเถอะ
<laughs> กินหมดเลยนะกินแล้วไม่อ้วนอ่ะ
อืม บ่เหลือ
พี่เพนกินแล้วอ้วนอ่ะมันอยู่ที่เดิมอ่ะมันไม่ไปไหนมันค้าง
ยายแกะน้องกิน
<laughs> อืม
เสียดายนะจะกลับมาซ่าไปค้าแต่ไปเที่ยวจ้ะเพราะว่า
อืม ใช่
พาเพิ่นไปเที่ยว
อืม
ก็เลยได้พามากิน
อืมเออที่กินหมากมังคุดออกปะที่เนี้ย
กินยามมื้อแลง
อร่อยมาก
เลยยันอ้วนมันบ่
Oh, yeah, I'll show you.
บำรุงผิววันนี้ บำรุงผิว
Yeah.
อืม
บำรุงผิวแก่แล้วกินเยอะไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก
ตัวหนูหลายหนูเห็นมื้อนั้นกินกล่องทุกคนเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่มันกินตอนเย็นไง
อืม
อืมอืม
ชอบจ้ะ
อร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลย
มื้อนี้บ่ มื้อนี้บ่ได้ฟินเลยบ่ได้แกะเองมีแต่ยายแกะให้
อืม อืม อืมเอาแกะเองเลยก็ได้
ผมมักอันเนี่ยหัวแหลมมันนะจ๊ะ
ผู้ใดอยากผิวสวยขึ้นน้องฝนต้องกินทุเรียนเยอะๆ
<laughs> อันนี้ปลาโลมาจ้ะหัวแหลมแหลม คันอยู่ผู้เดียวก็สิเงียบเรียบร้อยแต่คันมีเยก็สิ
Wait, that's
บ่เรียบร้อยเลยเห็นบ่
ติงตองออกมาแล้ว
I've been
นั่งแบบ
years,
เชิมเชิม
yeah.
and we met
กระเบิกกระบาเขาเอิ้น
อื
No,
ม
ไม่ใช่ เจิม
it's the ties that help us, you know.
อืม มังคุดก็หวาน มาก
So we go to
ปกติกินทุเรียนแล้วก็ต้องกินมังคุดเนาะแต่มันบ่เคยเห็นน้องฝนกินมังคุดเลยหลังจากกินทุเรียนแล้ว
บ่ค่อยจ้ะมันหาซื้อบ่ได้
อ๋อโอเค อืม
This is where you come along, you said you come along.
อืม
อร่อยมากเลย
Also the wine.
อืม
She gets there first.
มันหวานแซ่บจ้ะ
หวาน วันนี้บุฟเฟ่ต์แล้วกันบุฟเฟ่ต์ไปทั่วไปที่
บ่อยากคิดเลยจ้ะบ่อยากคิดว่า
อยากกินอะไรกินแล้ว
ถึงหน้าทุเรียนมันสิแซ่บ ส่ำใด
Yeah, she's still seeing me out.
อืม
อันนี้ก็แซ่บแล้วเดี๋ยวนี้
ปกติช่วงพฤษภาใช่ไหมบ้านน้องฝน
เพิ่นว่าเดือนพฤษภาว่าซั่น
อืม เดือนพฤษภาต้องจัดหนักเลย
แม่น ตอนนี้คือลดหุ่น
แซ่บๆ
คือลดหุ่นกับฝากไว้ก่อนนะจ๊ะ ฝากไว้ก่อนแล้วค่อยลดทีหลัง
โอ้ยแซ่บ
Last time we had March.
ก็เลยบอกว่าฝนไม่อ้วนเลยไม่อ้วนเลยเจ้
There's all restaurants there.
อืม
น้ำหนักฝนขึ้นนะจ๊ะ
อืม
มันจะแก้มฝนป่อง
ของพี่เพนมัน ไม่ขึ้นแล้วมันเลยละ
If I do 28,
เลยนะ
if I did a lifetime one,
มันอ้วนแล้ว
ฝนแก้มปองแล้ว
how much
อืม
มันเป็นอึ้ง
Just over 2 years.
แก้มปองตั้งแต่แล้วก็มาปองกว่าเก่าอีก
เผา
ป่องทั้งคู่เลยเนาะแต่ของพี่เพนปองกว่าน้องฝนอีก
That went there 2 years.
<laughs> ปองเลยแล้ว
อีหลีจ้ะ
Something went viral.
เอาแก้ม ปองคือกัน
Yeah, this one here went 21 days,
อึ้งเผากับอึ้ง อย่างนั่งคู่กันว้าย
but it's 19,700
ฝนกินทุเรียนบันนี้ฝนก็เป็น อึ่งเผาไข่
got 2 years.
อึ่งไข่จ้ะ
Yeah, probably two-thirds of that this year.
เบา
We got a lot more this year.
ให้เพิ่นย่าน
See, this last year here,
กินทุเรียนนาย <laughs> ผู้บรรยายมันเลยบ่กล้ากิน
2018.
อย่าเชื่อฝนหลายนะฝนเบาหยอกจะแซ่บจะแซ่บ
Here, that's December the 24th.
บำรุง ผิว
If we go here,
บำรุงผิวจ้ะ
อืม
ผิวจะได้ ขาว
that's how much we were getting last year on December, okay?
บำรุงผิวบำรุงสมอง
ขาวนวลเนียน
A day, $1
นวลเนียนเดียงเออเฮอ
กิน เห็นเขาเจะว่า กินทุเรียนน่ะคนต่างทองอ่ะกินทุเรียนน่ะจ้ะกิน
And if we come to here,
ดื้อ
นิดหน่อยกินนิดหน่อยไม่ต้อง กินเยอะ
that's how much we're getting, 29, so $1
เขาบอกว่าลูกจะฉลาด
กินมันละพู
like £1.29,
ทำไมมันถึงฉลาดหรือมันมีสารอะไร
เพิ่นว่ามันมีอหย่างก็ฝลืมสังกะสีบ่
No, October.
อืมสังกะสี <laughs> สังกะสีสังกะสีมุงหลังคาบอ
ไม่ใช่
Then that's normal, that's what we're getting.
ฝลืม
ตาซิง
หืม
ซิงเขาเรียกมี
And then now, you see
ซิงเยอะ
บ่
sky high here the other day,
ซิ ง
อืม
because we put that one on the house.
สิ่งล้างจาน
ไม่ใช่ซิงล้างจานนะคะ
That went sky high. This is
ว่าไปทัวไปทีม
day on that house video.
เอาเซที่แลนด์
เดี๋ยวแฟนคลับจะแปะเข้ามาค่ะเป็นโซกได้
เดี๋ยวจังน้อยฝนก็หยุด
สอดกับกล้องได้อ่ะ
ฝนหยุดถึงนะแข้งเพิ่นอยู่
เดี๋ยวสิปาแปะเอา
นะแข้งแฟนคลับก็สิ
เดี๋ยวเด็กอะไรเด็กอะไรกวนกวน
Oh, that's take us to the liver one, sorry.
เอาพี่บอกว่าซิ่งเนาะหนูก็บ่ฮู้จักเนาะหนูก็ซิ่งล้างจานบ่จ้า
That's our highest viewed video nearly a million views.
แล้วสังกะสีก็ยังฮู้จักนะจ๊ะเนาะ
2 years.
โอ๊ยไอ้มังคุดกระแซบมังคุดกระแซบ
สังกะสีไปมุงหลังคา
ค่ะ
I thought that was it, but the second one that
อืม
เงาะกะหวาน
อืม
just see, that's the house
กินเพื่อผู้ใดที่
done wrong.
กินทุเรียนบ่ได้เดี๋ยวสิกินมังคุดเพื่อ
Why is it?
น้องฝนสิกินทุเรียน ให้
One is not
หลายคนอยู่จ้ะ
stop.
FC หลายคนมันกินทุเรียนบ่ได้
No, that's right, yeah.
อืมใช่ใช่บางคนก็แบบอีหยังหลายๆ
See, that was the liver one that we did
อย่างเนาะที่อ่านเบิ่งอะเนาะ
โชคดีนะจ้ะ
ความดันบ้างอะไรบ้าง
It's still going up
โชคดีที่กินทุเรียนไม่เป็นนะจ๊ะ
เบาหวานบ้างอืมใช่
Views, it's unbelievable.
ดีแล้วล่ะแต่มันแพง <laughs> กินบ่กินบ่ได้ดีแล้ว
อืม
<laughs> คนที่กินเก่งๆอะ
เงินไปอยู่ไหน
เงินไปไหนหมดฮะ
ปีนึงนี่ปีนึงใส่เงินกับทุเรียนหลายบาทอยู่ด้วยจ้ะ
อืม อืม
นี่
ซื้อกระเป๋ารองเท้าไปได้หลายคู่เติบเนาะน้องฝนเนาะทุเรียนนี่เนาะ
หนูบ่ซื้อหนูยอมกินทุเรียนหรอกเลย
เนาะพี่เป็นคือกัน <laughs> ยอมกินของแซ่บ
หนูยอมใส่เกือบเก่าจ้ะแล้วก็กินทุเรียน
ๆอืมสวยสวยน้องฝน
See, that's a high, see,
ถ้าคนมากรอบนอกนุ่มในอ่ะพอดีเป๊ะเลยเนี่ย
930,000 views.
พอดีเป๊ะ
อ่ะหนูให้ตอนหน่อย
That's our highest one so far.
พี่อิ่มแล้ว
ว้า กินคนเดียวก็ได้
<laughs> อืม
อืม
พี่กินหมักมังคุด
This is what we're getting the views
มันหอมรอบแรกที่หนูซื้อมาแล้ว
อืม
จ้ะ
per hour, the 2,800 views an hour.
หนูดมมันสิแหละ มันหอมป่าวะ
พี่เพนต้องแบบนุ่มกว่านี้พี่เพนจะกินได้เยอะนุ่มกว่านี้อีกจะกินได้
But
อืม
เยอะ
ไปเพ้นมากนุ่มๆ
you can see this is
ใช่มักนุ่ม
Thailand time here, okay? And then night time to morning,
ๆก็ต้องบอกเลยล่ะถ้าเจอนุ่มๆเนี่ยกินเกลี้ยงเลยสามลูกก็สามลูกเลย
morning. Morning, 1,500 views an hour.
And now we're going up and go up again later on.
ฝนเหนื่อยมาก
Yeah, that's
มากกรอบน้องนุ่มใน
tell mostly Thai.
จะหอมเลยล่ะ
Yeah, that's right.
พี่
If I do this, click on there,
ถ้ามันเละกว่า นี้จะน้องฝนนิดนึงมันจะหอมกว่านี้อีก
Thailand's the highest.
ใช่ไหม
That's the highest views. It shows you
จ้า
สำนีกับทั่วบ้านแล้วจ้ะ
ทั่วบ้านแล้วเห็นบ่
that's daytime, daytime, nighttime.
ไปโทษลูกชายอีก
And the next one's Cambodia, nice.
เออ มังคุดจ้ะ
America, so perfect.
พี่เพนยางเขามาเนาะน้องอันนี้เขามาตดในครัวได้นี่วะ
Vietnam,
<laughs> ฝนเลยบอกว่าน้องนอนหลับน้องถึงมาตดน่ะ
เออ ไปเพิ่งโอ้ยเลี้ยวโตลูกนอนหลับอยู่
Philippines, Germany, Australia, Singapore,
บัดนี้ฝนเลยว่าพี่เข้าใจอย่างผิดหรือเปล่าฝนเลยเปิด
Korea.
ถุงทุเรียนแล้วก็เขย่าทุเรียนให้ฟัง
Yeah, it's everywhere. Look,
โอ้แมนอีหลีฝนมาจ้ะ
Brazil, Japan,
โอ้ยตายแล้ว
Sweden, Norway, Turkey.
Yeah,
หมดหรือยังเนี่ ย
you know that a lot of the ones
หมดหน่วยนี้หมดแล้วจ้ะ
โอ้เก่งเก่งเก่งสุดยอดเลยแกะอีกไหม
Yeah, that's right.
แกะอีกไหม
ไม่
Yeah.
หนูกลัวความดันขึ้น
They're
<laughs> กินมังคุดตามเลยทีนี้
จ้ะ
Thai Albert
เอาอีก
โอ้ยเหลืออยู่นี่น้องฝนเนี่ย
ไหน
เอ
เรือเบบีบ่ว้าย
้ยโอ้ยนั่นแหละของแซบเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
เกือบไม่ได้
Click on it,
ตาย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 
กินนะเนี่ยเกือบเสียดาย
China's doing the most at the moment.
เสียดายนะนี่โยนทิ้งเนี่ย เป็นเงินหลายบาทนะเนี่ย
That's the views 230 views an hour.
เนี่ย หลายบาท10 บาทนะเนี่ย
น่าอยู่หนูว่า
50 บาทได้อยู่นะ
That's obviously the new one now.
เฉพาะเนี่ยตรงเนี้ยหงีมนี้น่ะ
200 views an hour.
เงียบนี่
That goes up in the evening. It goes down at
หงีมนี้นะเข้าใจหงีมนี้ไหมคะ
ยิ้มนี่
แปลภาษาไทยด่วนน้อง ฝนหงีมนี้
Yeah, that's right, yeah.
ยิ้มนี่หมาย ถึง
And this one here is
ไม่รู้อะ <laughs> หนูแปลมาได้
so in the next 2 days we're going to be 70,000 maybe.
เขาเรียกว่าอะไร
2 or 3 days.
ชิ้นเล็กๆเหรอหงีม นี้ชิ้นเล็กๆเหรอ
But we just hit 69 just the other day, just a couple of days ago.
ยิ้ม นี้หมายถึง
So it's very good there.
ยิ้ม นี่หมายถึงซีกนี่หรือเปล่า
ซีกเล็กๆเนี่ย
ซีกเล็ก
ซีกเล็กๆว่าเป็นซีกใหญ่นะคะซีกเล
That's what rank we are, 65,000 now.
ๆยิ้ม็นี้
กๆเนี่ย
ยิ้ม
มุมเล็กๆอหย่างกับประมาณเนี่ย
Millions and millions and millions of channels.
อันนั้นแหละจ้ะ
So 65,000 there. So that is pretty good. It gives you an average there
เนี่ย ชอบถ้าเปิดกินก่อนนี่ถ้า เห็นจะกินตรงนี้ก่อนพี่
of money.
นั่นว่าจ้ะ
เพชรเนี่ย
As I just
อันน้อยๆนี่คือ
อืม
showed you, we're higher than that.
ของ ถูกใจ อันปะ
ใช่อืม
That's the lowest, that's the highest.
ใหญ่ๆไม่ เล็กๆชอบ
That gives you like
ใช่
percentage what you owe
อืม
what you earn
อืม
in a year. But let me show you something which
กินไปแล้วเบื้องหน้าแย่ไป
อืม
แซ่บ
my daily bumps, which we watch, okay?
น้องฝนนอกกลับไปกินบ้านอีกเนี่ย
They're 4 million subscribers,
อืม เอาไว้ให้พ่ออันนี้กิน
ปวด
They get 3 million subscribers a day.
น้องอันนี้ก็กินมันมา
They get
ตัวเองเป็นคนจ่ายตัวเองก็ต้องกลับ
1.8
อืม
million views a day.
เอาไว้ให้พ่อเพิ่นกินกับน้องอันนี้
Okay, they earn,
อันนี้บ่ค่อยกินเลยปีนี้น้องฝน
บอก
ปีที่แล้ว
this is the lowest, okay?
กินทุเรียนชอบกิน
The lowest they earn in a month is $6,800
ทุเรียน ช่องน้อยๆอ่ะ ช่วงอยู่3 ขวบ4 ขวบน่ะ พ่อเริ่มจะเกือบเข้า5 ขวบบ่ยอม กินเลยไม่ปีนี้ล่ะบ่กินเลย
in a month. They're American, they're from California.
กับปีที่แล้วปีก่อนๆน่ะกินเก่ง
So that's the lowest. So they'll be
อืม
ยังบ่ฮอดฤดู
kind of like in the middle of that.
ใช่
So they'll earn, that's probably going to say
บ่ฮอดฤดูก่อน
อืม
25,000
ฤดูเว้าเหมือนฤดู
a month.
<laughs> ฤดูกาล
Okay, possibly less.
ฮอด ฤดูกาล
How much they earn a year, that's the lowest,
อืม
อืม
81,000
อร่อยมาก
is the lowest.
แซ่บจ้ะ
So it's down
ฝนกินมังคุดแกงฮอนใน
so
ก่อน
say even
อืมกินเลยจ้ะ
กินทุเรียนเบิด
100, 200,000
สองหน่วย
ใช่
pound they make a
พี่
หน่วยนี้เก็บไว้ให้พ่อแฟนพี่เพนกิน
จ้า
That's why we try to get on
ให้พญายร้อยก็จัดการนั่นแหละเนี่ย
ค่าขับรถ ค่าขับรถพาไปเที่ยว
everybody. See, they're only
โอ้สามลูกนี่บ่แม่นน้อยๆนะเนี่ยเนี่ย
อืม
amazing. So it just shows you how
ตกลูกละเท่าไหร่น้องฝน
much they're getting a day.
เอาไปจะเบิดเนี่ย700
อืม
Okay, it's Tuesday, I think two, well, it's in the lowest bracket.
ประมาณ 200อ่ะ
ลูกนึงเนาะ
200บางลูกก็ 200 บางลูกก็100กว่า
How much they're getting a day
จ้ะประมาณนั้น
น่ะเนาะ
halfway on their website.
อืม
หนูลืมถามว่าโลจักบาท
จ้าเออแม่น
หนูแต่ว่าเป็นขาประจำพี่เพนหนูก็เอาโล
ขาประจำใช่ขาประจำแล้วบ่เอาหลายดอก
Surprised you can see what somebody else is
อืม
เอาหลายก็บ่เป็นหยัง
showing.
Yeah, it's Social Blade.
ดอกเราคนน่ารัก
You can go and
เว้านี่บ่แม่นว่าสิเว้าบ่แม่นไปแอบรักพ่อค้าเด้ค่ะ
บ่แม่นดอกจ้ะ
เพิ่นมีเมียแล้วค่ะเด็กน้อยแต่ว่า
Tell you their subscribers, and you can see their
น้องเขาน่ารักน่า เอ็นดู
มื้อ
อ่า
subscriber rates.
จะไปซื้อกับเขาตลอดเลยเพราะว่าหยังไปหาไผก็บ่คือเขาน้องเขาน่ารัก
บ่เลยจ้ะ บ่เคยคิดว่าสิจีบพ่อค้าจักเม็ดเลยจีบแต่แม่ค้าอย่างเดียว
พ่อค้าน่ารัก
Well, that's not tied in directly with YouTube.
น่ารักเว้าดีกันมีเยอะเลย
ยิ้มใส่
Right?
แต่ว่าบ่ค่อย
แม่ค้า
It's not a YouTube.
มีบ่ บ่ค่อยมีพ่อค้าแม่น
It's not a YouTube thing, no, it's Social Blade.
บ่ว่าจั่งใด ส่วนมากเดี๋ยวนี้พ่อค้ากับแม่ค้าก็เยอะเท่ากันนะ
เท่ากัน
เมื่อก่อนสิคิดแต่ว่าแม่มีแต่แม่ค้าเนาะขาย
Channel name in, log in, shows you what's happening.
ของอะเนาะ
It's not going up and down. It's
แม่นจ้ะ
all live.
แต่เนี่ยพ่อค้าก็เก่งเยอะ
Allowed as well.
ขายของเก่งเท่าผู้หญิงเลย
We watch it.
กล้าแสดงออก
Got a couple of subscribers there.
ใช่
กล้าซอยเมียมาจ้ะ
ใช่
That's how I watch it too. I can't get upset.
ตะกี้ ให้ขายของผู้ชายเพิ่นก็สิอายเนาะ
แม่นแม่นจ้ะแม่น
อันนี้กล้าซอยขายซอยแม่นจ้ะ
เคอะๆเขินๆน่ะเนาะ อ่ะ
อืม
จบตบท้ายด้วย
ก็พอเลย
สัก มังคุดหนึ่งลูกก่อน
ถ้าอยากกินอีกหน่วยหนึงกับ
Yeah, and
สิ
you don't know
บายบายหนุ่มๆนะ
ศิษย์พี่กับศิษย์น้องสิขอลา
somebody something they did in the algorithm
<laughs> น้องโอเจยเอ้ย เจยเบิ้งหนังอะไรนะ
or you just
นางวิทยายุทธหลายจ้ะ
นางวิทยาหยุดหลายค่ะเดี๋ยวก็เอาขามาฟาดเลย
Yeah.
อันนี้ก็
<laughs> เอาดาบไปฟาดเลย
ศิษย์พี่จะศิษย์พี่เพน
Worrying somebody that it's
<laughs> เอา เอาแม่เอา
wow,
ยั่วจ้ะ
<laughs> เหยื่อจะแม่
most of the time it is wow.
นวลใหญ่ๆนี่
เอาบอกให้เอาก็คือมาเอา
เพิ่นหยิบได้นี่บ่เหลือได้พี่นี่ <laughs> บ่ได้กินดอก
And I think
ทุเรียนเลยสิไปก่อนหมู่แล้วจ้ะเนาะคันหยิบได้อีหลี
อืม
Popular.
อืม
แซ่บจ้ะวันนี้ขอบคุณพี่เพนนะจ๊ะขอบคุณสถานที่นะจ๊ะขอบคุณทุเรียนอร่อยๆขอบคุณ
Yeah, that's right. Yeah.
พ่อค้าน่ารัก
อืม
แม่ค้าแสนสวยนะจ๊ะ
ขอบคุณมิตรภาพจาก FC ด้วยจากผู้ติดตามด้วย
ขอบคุณทุก ขอบคุณพี่ๆป้าๆน้าๆน้องๆนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนเลยขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามาชมคลิปนะจ๊ะเดี๋ยวพอกันไหม
จ้า จ้า อาเซบายบายนะบายบายหันไปทางนู้นค่ะบายบาย
เดี๋ยวพอกันไหม เดี๋ยวพอกันไหมนะจ๊ะไปละค่ะบ๊ายบาย
หันหน้าไปหาหนุ่มๆแน่
เดี๋ยวฝน ให้ผู้บ่าวดีบ่เฮ้อ
เออ หันหน้าไปบายบายหนุ่มๆแน่ FC น้องฝนน่ะ
Mr. can you say goodbye?
Gone up and down, up and down, up and down. Oh, yes. Bye bye.
Bye bye.
Oh, hang on. Oh. Oh.
Bye bye ค่ะ
<laughs> Bye bye.
อ้าว โอ้ย
Yeah.
โอ้ยอิ่มหลายอิ่มหลาย
ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ
อิ่มแอดแล้ว
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า